Short Learning by NAPFamily เส้นทางการเรียนรู้อีกหนึ่งรูปแบบที่เข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้ในการพัฒนาตนเองและการทำงานได้ เพราะองค์ความรู้อยู่รอบตัวเรา
สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์โดมนะครับกัมปนาท ตุงคเตชะนะครับ วันนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมได้นำข้อมูลวิจัยที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าการเรียนรู้และการพัฒนาเนี่ย learning and development นะครับเป็นเรื่องที่หลายๆองค์กรให้ความสำคัญในอันดับต้นๆเลยนะฮะวันนี้ก็เลยมีข้อมูลบางส่วนขององค์กรชั้นนำของโลกมาฝากกันนะครับ เราเริ่มกันที่ผู้นำองค์กรธุรกิจคอมพิวเตอร์ชั้นนำของโลกอย่าง IBM นะครับได้ทำรายงานเกี่ยวกับแรงงานโดยระบุว่าแรงงานทั่วโลกกว่า 110 ล้านคนนะครับต้องการพัฒนาทักษะใหม่ๆในการทำงานนะครับนอกจากนี้ก็ต้องการพัฒนาทักษะในการปรับตัวทักษะเรื่องของการบริหารจัดการเวลานะครับแล้วก็ทักษะการเป็นทีมนะครับในขณะที่ McKinsey นะครับบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกด้านการบริหารจัดการนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นโรงเรียนนะฮะที่บ่มเพาะผู้นำองค์กรของโลกนะครับที่ค่อนข้างสำคัญนะครับก็ระบุว่า แรงงานปัจจุบันเนี่ยต้องการพัฒนาทักษะทางด้านเทคโนโลยีนะครับทักษะทางสังคม การสื่อสารความเข้าใจทักษะการวิเคราะห์นะครับนะฮะเราเห็นได้ว่าแรงงานต่างๆนี่นะครับเขาต้องการความยืดหยุ่นนะสามารถทำงานได้หลากหลาย แล้วก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ เราเห็นได้ว่านะครับทุกอย่างที่ผมได้กล่าวมานั้นเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่บ่งชี้ว่าการพัฒนาทักษะเป็นเรื่องสำคัญ จึงนำมาสู่หัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้ก็คือ Skill for the Future ทักษะแห่งอนาคตนะครับ ถ้าเราตั้งคำถามว่า how to move on เราจะขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้อย่างไร อะไรคือกุญแจสำคัญ ที่ทำให้องค์กรหรือตัวเราเนี่ยฮะสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้นะครับ ก่อนหน้านี้เราคงรู้จักคำว่า upskill reskill นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำท่านนะฮะให้มาทำความรู้จักกับ skill set สิ่งที่เป็นชุดทักษะที่จะช่วยให้เราทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมได้ สามารถรับมือกับปริมาณงานที่เพิ่มมากขึ้นได้ แล้วก็เป็นช่องทางและเครื่องมือในการทำงานใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นนะครับสำหรับชุดทักษะ 3 รูปแบบนะครับที่วันนี้ผมนำมาฝากกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นชุดทักษะที่ค่อนข้างมีความสำคัญนะครับ ใน 2 ครั้งแรกเนี่ยเราได้มีโอกาสพูดถึง mindset นะครับคราวนี้ mindset ก็เป็นทักษะเป็นชุดทักษะนะครับที่อยู่ใน3ทักษะนี้ด้วยนะครับ เป็นทักษะที่เกี่ยวข้องกับด้านความคิดแนวคิดมุมมองต่างๆนะครับค่านิยมเราเรียกรวมกันว่าชุดความคิดนะครับก็เกิดจากสิ่งที่เรียกว่า insight character นะครับคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายในของตัวบุคคล ซึ่งแต่ละคนนั้นย่อมมีความแตกต่างกันนะครับ คราวนี้ถ้าเราจะเจาะลึกลงไปนะครับว่าในชุดความคิดของแต่ละคนนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับ ผมชวนท่านตามไปดูนะฮะอันแรกเลยก็คือเป็นเรื่องของความเชื่อหรือ belief นะครับก็คือความเชื่อต่างๆ ที่คนเราให้ความสำคัญนะฮะว่าเราเชื่อเราศรัทธาอะไรแล้วเนี่ยบางทีค่อนข้างเปลี่ยนยากนะครับเรามีความเชื่อทางสังคม เรามีความเชื่อทางศาสนา เรามีความเชื่อทางด้านการเมือง หรือแม้กระทั่งเรามีความเชื่อว่า สิ่งที่เราทำนั้นถูกต้อง หรือมีความเชื่อว่าสิ่งที่เราทำนั้นดีที่สุดนะครับ อันที่ 2 ก็คือการตระหนักรู้ครับ เวลาที่เรามีสิ่งเร้า หรือเราได้พบได้เห็นได้เรียนรู้ คนเราก็มีความตระหนักรู้ที่ค่อนข้างแตกต่างกันนะครับ อันที่ 3 ก็คือเป็นเรื่องของทัศนคติหรือ attitude เวลาที่เรามีมุมมองต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้น มันก็จะเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของเราด้วยนะความคิดความอ่านของเรา มันก็จะเป็นปัจเจกบุคคลก็คือมีความเฉพาะตัวนะครับ อันที่ 4 คือการคิดบวก positive thinking นะฮะก็อยู่ในกระบวนการของทักษะการพัฒนาชุดความคิดด้วย และสุดท้ายครับเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับก็คือการใส่ใจการรู้ครับหรือว่า life learning ครับของแต่ละคนนะฮะซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือเป็น ตัวอย่างนะครับที่อยู่ในชุดความคิด เพราะนั้นเนี่ยก็ถือว่า mindset เป็นกลุ่มชุดความคิด เป็นกลุ่มทักษะนะครับเป็นเรื่องของกระบวนการที่ต้องได้รับการพัฒนา เพราะนั้นเนี่ยถ้าท่านให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะแห่งอนาคตในชุดของ mindset แล้วเนี่ยนะครับสิ่งต่างๆ ความเชื่อการตระหนักรู้มุมมองต่างๆเนี่ยก็จะได้รับการพัฒนาไปด้วยนะครับ มาดู ชุดทักษะอันที่2นะครับซึ่งมีผลมาจาก ชุดทักษะแรกนะครับนั่นคือ skill set ครับเป็นทักษะด้านความรู้ ความสามารถในการที่ใช้แก้ปัญหาหรือตอบสนองชุดความคิดนั้นได้นะครับ ก็สิ่งนี้จะเกิดขึ้นจากทักษะที่ถูกแสดงออกมา อย่างเช่น ความรู้ความสามารถทางวิชาชีพ เป็นเรื่องของ technical skill หรือว่า ability ต่างๆนะครับ ทักษะการแก้ปัญหา problem solving นะครับ การเข้าสังคม ความสัมพันธ์ของผู้คนนะครับ เรื่องของ relation นะก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แล้วก็เป็นเรื่องของการคิดค้นในเชิงนวัตกรรม เราเห็นว่า skill set นั้นจะเป็นทักษะที่เราสามารถแสดงออกมาได้ ผ่านการปฏิบัติ ผ่านการลงมือทำนะครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยภายนอกที่บางทีขึ้นอยู่กับปัจจัยทางสังคมด้วยนะครับ คราวนี้มาดูเซตที่ 3 ครับ ซึ่งก็มีผลต่อเนื่องมาจาก skill set นะครับ เราเรียกว่า tool set ก็คือทักษะด้านเครื่องมือ การใช้อุปกรณ์ เทคนิคการปฏิบัติ เลือกใช้ให้เหมาะสมกับปัญหานั้นๆ เลือกใช้ให้เหมาะสมกับวิธีการนั้นๆนะครับ ก็ยกตัวอย่างเช่น คือการใช้อุปกรณ์หรือเทคโนโลยี gadget ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้ คือเขาบอกว่าการเรียนรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีเนี่ยเป็นเรื่องของทักษะสำคัญที่ต้องเรียนรู้ในปัจจุบันด้วยนะครับ การปฏิบัติตามแบบแผนหรือเรียกว่า framework นะฮะ เราจะพบว่าหลายองค์กรนั้นเวลาที่ทำงานนะครับ เราก็จะมี framework มีแนวทางสำคัญ มีส่วนของ working process นะครับที่ทำให้เราต้องเดินตามนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยทักษะในการที่เราจะปฏิบัติงานให้ได้ตามแบบแผนนั้นก็ถือว่าเป็นทักษะที่สำคัญในยุคนี้นะครับ อันที่3ครับก็คือการใช้งานโปรแกรมต่างๆ การเขียนโค้ดนะฮะ การทำโปรแกรมต่างๆ แอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ แล้วก็เป็นทักษะที่เรียกว่าเป็นทักษะแห่งอนาคต แต่ก็มีความสำคัญในปัจจุบันด้วย เพราะว่าปัจจุบันนี้ เกิน 80% นะครับจะมีในเรื่องของเทคโนโลยีเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของเขาเรียกว่าเป็น visual thinking เป็นเรื่องของการสร้างภาพของความเข้าใจเป็นเรื่องของการตีความแล้วก็สามารถที่จะแสดงออกมาได้นะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าทักษะแห่งอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเราจัดเป็นกลุ่มแล้วเราก็จะได้3เซตด้วยกันนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนึงฮะก็คืออันที่1คือ mindset เป็นเรื่องของชุดความคิดอันที่2คือ skill set ก็คือเป็นความรู้ความสามารถในการใช้ เรื่องของเครื่องมือในการแก้ปัญหานะครับและสุดท้ายคือเป็นเรื่องของ tool set นะเป็นเรื่องของทักษะทางด้านการใช้อุปกรณ์ต่างๆเป็นการเข้าถึงในเรื่องของสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีนะครับเราจะพบว่าทั้ง3เซตนี้จะไม่สามารถแยกออกจากกันได้แต่เราสามารถที่จะเรียนรู้นะไปทีละเซตได้นะครับผมย้ำอีกครั้งนะฮะว่าทั้ง mindset skill set tool set มีความเป็นเนื้อเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับและที่สำคัญก็คือว่าทักษะแห่งอนาคตไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ หรือรอคอยอนาคตอันใกล้นี้นะครับแต่ว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้ได้ในขณะนี้เพราะผมคิดว่าอนาคตที่พูดถึงก็คือวันนี้นี่เองนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ